สวัสดีครับผมแมทและวันนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้วิธีสร้างเว็บไซต์ WordPress ของคุณกับ Namecheap ครับ ในวิดีโอนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการตั้งค่าบัญชี Hosting Namecheap ของคุณ และผมจะแน่ใจว่าคุณจะได้ราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ จากนั้นเราจะตั้งค่าชื่อโดเมนของคุณ และติดตั้ง WordPress ให้พร้อมใช้งานครับ หลังจากนั้นผมจะแสดงให้คุณดูวิธีเข้าถึงทางเทมเพลตเว็บไซต์มืออาชีพขนาดใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้ฟรีและออกแบบมาให้ดูดีบนทุกอุปกรณ์ครับ สุดท้ายนี้ผมจะสอนคุณปรับแต่งเทมเพลตเหล่านี้ด้วย Elementor ครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือสร้างเว็บไซต์แบบลากวางที่ใช้งานง่ายสุดๆเลยครับ ส่วนที่ดีที่สุดก็คือเกือบทุกอย่างในคู่มือนี้ฟรีทั้งหมดครับ คุณจะต้องจ่ายแค่ค่า Hosting Namecheap และชื่อโดเมนเท่านั้นครับ ถ้าคุณอยากได้ดีลที่ดีที่สุดของ Namecheap ให้ไปที่ลิงก์ตรงนี้ด้านล่างหน้าจอหรือเลื่อนลงไปที่คำอธิบายวิดีโอแล้วคลิกที่ลิงก์แรกที่คุณเจอได้เลยครับ เมื่อคุณเข้ามาที่หน้านี้แล้ว ให้คลิกปุ่มสีส้มที่เขียนว่า Get Limited Offer ครับ จากนั้นคุณจะเห็นราคาต่างๆครับ ถ้าคุณเลือกจ่ายแบบรายเดือนคุณจะได้ใช้ฟรีเดือนแรกกับ ECWP Starter แต่โดยรวมแล้ว ถ้าเลือกจ่ายรายปีจะได้ราคาที่คุ้มกว่าครับ ถ้าคุณต้องการโฮสติ้งที่ถูกที่สุดให้เลือก Starter Plan ครับ แต่ถ้าคุณอยากได้โดเมนฟรี CDN และความจุเว็บไซต์ที่มากขึ้น ผมแนะนำให้เลือก Turbo Plan ครับ แต่ขอแจ้งไว้ก่อนว่าเขาไม่ใช่หนึ่งในนามสกุลโดเมนที่คุณจะได้รับฟรีกับ Turbo นะครับ เพื่อให้ง่ายสำหรับการสอนในวิดีโอนี้ผมจะเลือก Starter Plan เลยครับ ตรงนี้คุณจะเห็นรายละเอียดทุกอย่างที่รวมอยู่ใน Starter Plan และจะมีเครื่องหมายกากบาทสีแดงตรง Free Domain Name ซึ่งไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะเราสามารถเพิ่มโดเมนทีหลังได้ครับ ถ้าคุณพอใจกับแผนที่เลือกไว้แล้วก็กด Checkout ได้เลยครับ ถัดไปให้คลิกปุ่มเพื่อเข้าสู่ระบบด้วย Namecheap ครับ ถ้าคุณมีบัญชี Namecheap อยู่แล้ว สามารถเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยหรือจะคลิกปุ่ม Sign up ที่ด้านล่างก็ได้ครับ กรอกชื่อและอีเมลของคุณสร้างชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านครับ จากนั้นคลิก Sign up ครับ แล้วคลิก Allow เพื่อให้แอป ECWP เข้าถึงข้อมูล Namecheap ของคุณได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเลือกวิธีการชำระเงินครับ คุณสามารถใช้บัตรเครดิตบัญชี PayPal หรือจะคลิกเติมเงินเพื่อจ่ายด้วย Bitcoin ก็ได้ครับ ผมจะเลือกใช้ PayPal ครับ หลังจากที่คุณชำระเงินแล้ว คุณจะได้ตั้งค่า WordPress ครับ คลิกสร้างเว็บไซต์ใหม่แล้วกดดำเนินการต่อครับ ถัดไปตั้งชื่อเว็บไซต์ของคุณครับ จากนั้นคลิกดำเนินการต่อครับ ตรงนี้ระบบจะให้คุณเลือกโดเมนครับ เราจะเพิ่มโดเมนที่กำหนดเองทีหลังครับ ตอนนี้ให้เลือกโดเมนจาก ECWP ไว้ก่อนแล้ว คลิกดำเนินการต่อครับ ระบบจะให้คุณเลือกธีมครับ แต่เราจะติดตั้งธีมที่กำหนดเองทีหลัง ดังนั้นคลิกข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยครับ ระบบจะให้คุณเลือกปลั๊กอินด้วยเช่นกัน และคุณก็สามารถคลิกข้ามขั้นตอนได้อีกครับ คุณจะเห็นหน้าสรุปข้อมูลครับ คลิกดำเนินการต่อได้เลยครับ ถัดไปเว็บไซต์ของคุณจะใช้เวลาสักครู่ในการตั้งค่า เมื่อเสร็จแล้วคุณจะเห็นข้อความแจ้งความสำเร็จที่ด้านบนของหน้า ต่อไปเรามาตั้งค่าโดเมนที่กำหนดเองให้กับเว็บไซต์กันครับ คลิกปุ่มจัดการครับ คุณจะเข้าสู่แดชบอร์ดการจัดการครับ ถ้าคุณซื้อแพ็กเกจเทอร์โบหรือสูงกว่าคุณสามารถแลกรับโดเมนฟรีได้ โดยคลิกที่ Add-ons ครับ เลื่อนลงไปที่ส่วน Integrations แล้วคลิก Reading Offer ใต้หัวข้อ Namecheap Domain ครับ หรือถ้าคุณเลือกแพ็กเกจที่ไม่มีโดเมนรวมอยู่ด้วยให้เลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้าแล้วคลิก Powered by Namecheap ครับ ระบบจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเพื่อให้คุณสามารถซื้อชื่อโดเมนได้ครับ พิมพ์ชื่อโดเมนที่คุณสนใจลงไปครับ ในกรณีของผมผมอยากเช็คว่า message.com ยังว่างอยู่หรือเปล่า จากนั้นเราจะคลิกที่ปุ่มค้นหาครับ ข่าวดีครับโดเมนนั้นยังว่างอยู่ เมื่อคุณเจอโดเมนที่ถูกใจแล้ว ให้คลิกที่เพิ่มไปยังรถเข็นได้เลยครับ จากนั้นที่มุมขวาล่างให้คลิกที่ชำระเงินครับ ตรงนี้คุณสามารถเลือกระยะเวลาที่ต้องการจดทะเบียนโดเมนได้และสามารถเปิดหรือปิดกล่องสำหรับต่ออายุอัตโนมัติ เมื่อครบกำหนดระยะเวลาจดทะเบียนครั้งแรกได้ด้วยครับ การปกป้องความเป็นส่วนตัวของโดเมนจะถูกเปิดใช้งานโดยอัตโนมัติ ซึ่งผมแนะนำให้คงไว้เพราะบริการนี้ฟรีสำหรับคุณและช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวของคุณบนโลกออนไลน์ครับ แค่ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้เปิดกล่องใดๆเพื่อเปิดใช้งานเว็บโฮสติ้งเพราะเราได้ซื้อโฮสติ้งไว้แล้วครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว ให้คลิกที่ยืนยันการสั่งซื้อได้เลยครับ จากนั้นกรอกข้อมูลติดต่อของคุณครับ และเมื่อกรอกเสร็จแล้วให้คลิกดำเนินการต่อครับ ในหน้าถัดไปคุณจะต้องยืนยันข้อมูลผู้จดทะเบียน ผู้ดูแลระบบ และผู้ดูแลเทคนิคครับ ถ้าคุณไม่ต้องการปรับแต่งอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถใช้ข้อมูลติดต่อบัญชีผู้ใช้เริ่มต้นได้เลยครับ ถัดไปให้คลิกดำเนินการต่อครับ จากนั้นชำระเงินค่าจดโดเมนของคุณด้วยบัตรเครดิต หรือ PayPal ก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ PayPal อีกครั้งครับดำเนินการชำระเงินให้เสร็จสิ้นได้เลยครับ เมื่อการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์แล้ว คุณจะได้รับแบบสอบถามนี้ครับ คุณจะกรอกแบบสอบถามนี้ก็ได้หรือจะคลิก X เพื่อปิดก็ได้ครับ ตอนนี้คุณได้ซื้อโดเมนเรียบร้อยแล้ว สามารถปิดแท็บนี้และกลับไปที่ ECWP ได้เลยครับ จากนั้นที่แถวโดเมนให้คลิกเปลี่ยนแปลงครับ เลือกโดเมนของคุณใน Namecheap คลิกที่เมนู dropdown เลือกโดเมนที่คุณซื้อไว้แล้วคลิกเปลี่ยนแปลงครับ เยี่ยมมาก ตอนนี้เว็บไซต์ของคุณได้เชื่อมต่อกับโดเมนที่คุณตั้งเองเรียบร้อยแล้ว คุณสามารถดูตัวอย่างเว็บไซต์ได้ โดยคลิกที่ชื่อโดเมนของคุณด้านบนครับ ที่นี่คุณจะเห็นเนื้อหาเริ่มต้นที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับทุกเว็บไซต์ใหม่ และคุณจะเห็นว่าเว็บไซต์นี้เชื่อมโยงกับโดเมนที่เราตั้งเองไว้ด้านบนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะปรับแต่งเนื้อหานี้กันในอีกสักครู่ครับ หลังจากที่คุณตรวจสอบแล้วว่าเว็บไซต์ใช้งานได้จริงบนโดเมนของคุณเองคุณก็สามารถปิดแท็บนั้นได้เลยครับ ต่อไปเรามาเข้าสู่แดชบอร์ด WordPress เพื่อปรับแต่งเว็บไซต์ของเรากันครับ คลิกที่ WP Admin และถ้าคุณต้องการคุณก็สามารถปิดแท็บ ECWP ได้เลยครับ นี่คือแดชบอร์ด WordPress ของคุณครับ มันเปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการสำหรับการจัดการเว็บไซต์ของคุณเลยครับ เริ่มต้นเราจะปิดแบนเนอร์ต้อนรับนี้ก่อนครับ เราจะจัดระเบียบแดชบอร์ดนี้ด้วยการคลิกที่ Screen Option ด้านบนแล้ว เอาเครื่องหมายถูกออกจากทุกช่องครับ คุณสามารถเพิ่มแผงที่ต้องการกลับมาได้ตลอดเวลาครับ ถัดไปถ้าคุณเจอ pop-up แจ้งว่ามีเวอร์ชันใหม่ของ WordPress ให้คุณคลิกอัปเดตตอนนี้จากนั้นคลิกปุ่มอัปเดตแล้วคลิกอัปเดตฐานข้อมูลด้วยครับ เมื่อเสร็จแล้วให้คลิก Continue แล้วระบบจะพาคุณกลับไปที่ WP Admin ครับ จากนั้นคลิกที่ Dashboard อีกครั้งครับ ต่อไปเราจะปิดการใช้งานปลั๊กอินที่ติดตั้งมาโดยไม่จำเป็นครับ ทางด้านซ้ายให้คลิกที่ Plugins ครับ ปลั๊กอินของ WordPress ก็เหมือนกับแอปในสมาร์ทโฟนเลยครับ มันช่วยเพิ่มฟังก์ชันการทำงานเพิ่มเติมให้กับเว็บไซต์ของคุณครับ ปลั๊กอินทั้งสองตัวนี้ก็ค่อนข้างเจ๋งและโชคดีที่ตอนนี้ ทั้งคู่ถูกปิดการใช้งานไว้แล้วครับ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแผนที่คุณเลือกตอนสมัคร และช่วงเวลาที่คุณดูวิดีโอนี้คุณอาจจะมีปลั๊กอินที่ติดตั้งมาแตกต่างกันครับ และมันก็ดีที่จะเริ่มต้นด้วยเว็บไซต์ที่ว่างเปล่าแล้ว ค่อยเพิ่มปลั๊กอินเมื่อคุณต้องการใช้งานจริงๆครับ ดังนั้นเพื่อปิดการใช้งานปลั๊กอินเริ่มต้นทั้งหมดให้คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านบนซ้ายของรายการปลั๊กอินจากนั้นคลิกที่เมนู drop down Bar Actions แล้วเลือก Deactivate แล้วคลิกไปครับ ต่อไปเรามาติดตั้งธีมกันครับ ธีมของ WordPress จะควบคุมโครงสร้างและรูปลักษณ์โดยรวมของเว็บไซต์ครับ ทางด้านซ้ายให้คลิกที่ Oculus แล้วที่ด้านบนคลิก Add Theme ครับ คุณสามารถเลือกดูธีมต่างๆ เพื่อหาธีมที่เหมาะกับคุณได้เลยครับสำหรับบทเรียนนี้เราจะใช้ธีม Astra เพราะผมคิดว่ามันดูสะอาดตาทันสมัยดีครับ ที่มุมขวาบนให้ค้นหาคำว่า Astra แล้ว มันจะปรากฏเป็นตัวเลือกแรกครับ คลิก Install แล้วจากนั้นคลิก Activate ครับ เมื่อธีมถูกเปิดใช้งานคุณจะเห็นข้อความยืนยันแบบนี้แล้ว คุณสามารถคลิก X เพื่อปิดข้อความนี้ได้เลยครับ ต่อไปเรามาเริ่มต้นออกแบบเว็บไซต์ของเราด้วยการเพิ่มปลั๊กอิน Starter Templates กันครับ ทางด้านซ้ายให้กลับไปที่เมนู Plugins ครับ จากนั้นที่ด้านบนให้คลิก Add Plugin ครับ แล้วค้นหาคำว่า Starter Plugins ครับ เมื่อคุณเห็นปลั๊กอินนี้ให้คลิก Install now ครับ จากนั้นเมื่อมันปรากฏขึ้นให้คลิกปุ่ม Activate ครับ คุณจะถูกนำเข้าสู่ขั้นตอนการเริ่มต้นใช้งานของ Starter Templates ทันทีครับ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่คุณดูวิดีโอนี้คุณอาจเห็นสิ่งที่แตกต่างกันในช่วงเริ่มต้นของขั้นตอนการเริ่มต้นใช้งานนี้ครับ ในกรณีของผมผมเห็นตัวสร้างเว็บไซต์ด้วย AI ครับ ให้ขึ้นไปคลิกที่ dropdown มุมขวาบนแล้ว เลือก Elementor ครับ ถ้าคุณไม่เห็น Elementor เป็นตัวเลือกเดี๋ยว ผมจะแสดงวิธีเปิดใช้งานให้ดูอย่างรวดเร็วครับ ให้ไปที่ด้านล่างแล้วคลิก Exit to Dashboard ครับ จากนั้นทางด้านซ้ายให้คลิกที่ Settings ครับ เลื่อนลงไปด้านล่างจนถึงส่วน Starter Template ครับสำหรับตัวเลือก Disable Elementor Page Builder Templates in Starter Templates ให้แน่ใจว่าไม่ได้ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ครับ จากนั้นคลิก Save Changes ครับ กลับไปที่ Plugins แล้วภายใต้ Starter Templates ให้คลิก Get Started ครับ อีกครั้งที่มุมขวาบนให้เลือก Elementor จาก Drop Down ครับ หลังจากที่คุณเลือก Elementor เป็นตัวสร้างเพจแล้ว คุณจะเห็นแกลเลอรี่ของเทมเพลตที่มีให้เลือกใช้ครับ เทมเพลตนั้นแตกต่างจากธีมของ WordPress ครับ ธีมคือกรอบการออกแบบโดยรวมที่ควบคุมรูปลักษณ์และความรู้สึกของเว็บไซต์ คุณส่วนเทมเพลตคือ layout ของหน้าเฉพาะภายในธีมนั้นครับ คุณสามารถเลือกดูตัวเลือกต่างๆ ได้เลย หรือจะใช้ dropdown หมวดหมู่ด้านบนเพื่อกรองและค้นหาเทมเพลตที่เหมาะกับเว็บไซต์ของคุณอย่างรวดเร็วก็ได้ครับ ขณะที่คุณเลื่อนดูคุณจะเห็นว่าบางเว็บไซต์มีป้ายพรีเมียมติดอยู่ครับ ป้ายพรีเมียมหมายถึงเทมเพลตที่ต้องเสียเงินซื้อครับ ส่วนเทมเพลตอื่นๆทั้งหมดนั้นใช้ฟรีครับสำหรับบทเรียนนี้ผมชอบหน้าตาของอันนี้ที่อยู่มุมซ้ายบนมาก เลยเดี๋ยว ผมจะเลือกอันนี้นะครับ ถัดไปคุณจะได้รับตัวเลือกการปรับแต่งเบื้องต้นครับ อย่างแรกคุณสามารถอัปโหลดโลโก้เว็บไซต์ได้ โดยคลิกเพื่ออัปโหลดไฟล์แต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีโลโก้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ผมจะแสดงวิธีเพิ่มโลโก้ให้ทีหลัง คุณยังสามารถเลือกคู่ฟอนต์ได้ด้วยลองสลับดูแต่ละแบบเพื่อดูว่าคุณชอบอันใดมากที่สุด ผมชอบ อันนี้ครับ ถัดไปคุณสามารถเลือกชุดสีได้อีกลองสลับดูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจออันที่ถูกใจ ผมชอบมากเลยโดยเฉพาะปุ่มสีเหลืองนี้ เมื่อคุณตั้งค่าพื้นฐานเสร็จแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มดำเนินการต่อได้เลยครับ จากนั้นระบบจะให้คุณเลือกฟีเจอร์ต่างๆ ให้ติ๊กเลือกตัวเลือกที่ต้องการหรือจะคลิกข้ามขั้นตอนนี้ก็ได้ครับ คุณจะเจอหน้านี้ ซึ่งคุณสามารถกรอกข้อมูลได้ถ้าต้องการหรือจะคลิกที่เข้าใจแล้วไปกันเลย แล้วกดส่งข้อมูลและสร้างเว็บไซต์ของฉันก็ได้ครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักครู่ในการประมวลผลเพื่อเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ เมื่อเสร็จแล้วคุณจะเห็นแอนิเมชันโปรยลูกปลาเล็กๆ ที่สนุกสนานจากนั้นคลิกที่ดูเว็บไซต์ของคุณเพื่อดูผลลัพธ์ได้เลยครับ และนี่นะครับ คุณจะเห็นว่า Starter Template ถูกโหลดเข้ามาในเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในหน้าแก้ไขแล้ว คุณสามารถปิดแท็บ Starter Templates ได้เลยครับ ต่อไปเรามาเริ่มแก้ไขเว็บไซต์ของเรากันครับ เราจะใช้ Elementor เป็นตัวสร้างหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ หากต้องการเข้าใช้งาน ให้ไปที่ด้านบนแล้วคลิกแก้ไขด้วย Elementor ครับ และที่นี่คุณจะเห็นหน้าตาของ Interface Elementor ครับ Elementor เป็นตัวสร้างเว็บไซต์แบบลากแล้ววางทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนเว็บไซต์ได้ง่ายมากๆ เรามาดูคร่าวๆกันหน่อยว่าเว็บเพจนี้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร ใน WordPress จะมีบล็อกหลักอยู่ 2 ประเภทคือ Container และ Element ส่วนที่กว้างๆเหล่านี้เรียกว่า Container และแต่ละส่วนย่อยที่อยู่ข้างในจะเรียกว่า Element ครับ เพื่อให้เข้าใจโครงสร้างของเว็บไซต์ได้ดียิ่งขึ้น เราสามารถใช้แผงโครงสร้างได้ครับ คลิกลูกศร dropdown ข้างคอนเทนเนอร์แล้ว ถ้าคุณคลิกรายการต่างๆ ใน list คุณจะเห็นคอนเทนเนอร์และ Element แต่ละอันถูกไฮไลท์ขึ้นมาทำให้คุณเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่ากำลังดูอะไรอยู่ คอนเทนเนอร์ก็ทำหน้าที่ตามชื่อของมันเลยครับ มันใช้สำหรับบรรจุสิ่งอื่นๆ รวมถึงคอนเทนเนอร์อื่น และ Element ด้วย คุณสามารถคลิกปุ่มรูปตาข้าง Element ใดก็ได้ในแผงโครงสร้างเพื่อซ่อนหรือแสดงมันได้ครับ คุณยังสามารถทำแบบนี้กับทั้ง section ได้ด้วย โดยคลิกที่ปุ่มรูปตาข้างคอนเทนเนอร์ เรามาปิดแผงโครงสร้างนี้กันโดยคลิกที่ปุ่ม X คุณสามารถเปิดแผงนี้ขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลาโดยกด COMMAND I บน Mac หรือ Ctrl I บน Windows ถ้าคุณเลื่อนลงไปดูคอนเทนเนอร์ถัดไปในหน้าแล้ว เอาเมาส์ไปวางเหนือมันคุณจะเห็นแท็บสีชมพูที่เขียนว่า Edit Container ปรากฏขึ้นมา คุณสามารถคลิกจุด 6 จุดนี้เพื่อจับลากคอนเทนเนอร์ไปยังตำแหน่งอื่นบนหน้าได้ คุณสามารถคลิกปุ่มบวกเพื่อเพิ่มคอนเทนเนอร์ใหม่ได้ หรือถ้าคุณต้องการลบคอนเทนเนอร์ออกทั้งหมดก็สามารถคลิกปุ่ม X ได้เลย ต่อไปฉันจะแสดงวิธีแก้ไขข้อความปุ่มและรูปภาพให้ดู Elementor ทำให้การเพิ่มองค์ประกอบใหม่ และการแก้ไขต่างๆ เป็นเรื่องง่ายมาก หากต้องการแก้ไขข้อความบนหน้าให้คลิกที่ข้อความที่คุณต้องการอัปเดตแล้วพิมพ์เหมือนกับที่คุณใช้โปรแกรม Word Processor คุณยังสามารถอัปเดตสไตล์ของข้อความได้ โดยคลิกที่แท็บสไตล์ในแถบ Inspector ด้านซ้ายมือ การอัปเดตปุ่มก็คล้ายๆกัน คลิกที่ปุ่มที่คุณต้องการเปลี่ยนแล้วไปที่แถบด้านซ้ายมือเพื่อเปลี่ยนข้อความ คุณสามารถเชื่อมโยงปุ่มไปยังปลายทางได้ในส่วนลิงก์ที่แถบด้านซ้ายมือ ลบเครื่องหมายออกก่อน จากนั้นเริ่มพิมพ์ชื่อหน้าที่คุณต้องการเชื่อมโยงแล้วเลือกเมื่อมันแสดงขึ้นมา ลิงก์จะถูกเติมให้อัตโนมัติสำหรับลิงก์ภายนอกเพียงวาง URL แบบเต็มลงไป และเช่นเดียวกับข้อความคุณสามารถอัปเดตสไตล์ของปุ่มได้ โดยคลิกที่แท็บสไตล์ การเพิ่มองค์ประกอบใหม่ลงในหน้าเว็บก็ง่ายมากเช่นกัน ไปที่ด้านบนแล้วคลิกเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มองค์ประกอบ จากนั้นหาองค์ประกอบประเภทที่คุณต้องการเพิ่มแล้วลากเข้ามา หากต้องการย้ายองค์ประกอบไปยังตำแหน่งอื่นบนหน้า แค่คลิกที่องค์ประกอบนั้นแล้วลากไปยังที่ที่ต้องการ หากต้องการลบองค์ประกอบเพียงคลิกขวาที่องค์ประกอบนั้นแล้วคลิกลบ ต่อไปฉันจะแสดงวิธีอัปเดตรูปภาพให้ดู คลิกที่รูปภาพที่คุณต้องการเปลี่ยนจากนั้นที่แถบด้านซ้ายให้นำเมาส์ไปวางเหนือรูปภาพแล้วเลือกเลือกรูปภาพ จากนั้นคลิกเลือกไฟล์เพื่ออัปโหลดรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณหรือคลิกคลังสื่อเพื่อเลือกรูปที่มีอยู่แล้วในเว็บไซต์ คุณยังสามารถคลิกค้นหารูปภาพเพื่อค้นหารูปภาพสต็อกได้ด้วย เมื่อคุณเจอรูปที่ถูกใจแล้วให้คลิกแทรก ตอนนี้คุณก็รู้วิธีแก้ไขคอนเทนเนอร์และองค์ประกอบบนหน้าเว็บของคุณแล้ว แต่ถ้าคุณอยากเพิ่มหน้าใหม่ล่ะ Elementor ทำให้เรื่องนี้ง่ายสุดๆ แค่ไปที่ด้านบนแล้วคลิกที่ลูกศรรอบดาวข้างชื่อหน้าปัจจุบันของคุณ ในกรณีของเราหน้านั้นคือหน้าแรก Home จากนั้นคลิกเพิ่มหน้าใหม่ คุณอาจจะเจอหน้าต่างแจ้งให้บันทึกก่อนออกจากหน้านี้ ให้คลิกบันทึกและออกได้เลย ที่นี่คุณจะเห็นหน้าว่างเปล่า ก่อนอื่นเราต้องตั้งชื่อให้มันก่อนให้ไปคลิกที่ไอคอนรูปเฟืองด้านบน จากนั้นที่ด้านซ้ายใต้การตั้งค่าทั่วไปให้หาช่องชื่อไทแล้ว ตั้งชื่อหน้าเว็บของคุณ ในกรณีของฉันฉันจะตั้งชื่อว่าทีมงาน The Team ครับแต่คุณสามารถคลิกปุ่มบวกเพื่อเพิ่มคอนเทนเนอร์เลือกรูปแบบของคอนเทนเนอร์แล้ว เริ่มเพิ่มองค์ประกอบต่างๆได้เลย วิธีนี้เหมาะมากถ้าคุณอยากสร้างหน้าเว็บขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต้น แต่ถ้าคุณไม่อยากสร้างทุกอย่างเองทั้งหมด คุณสามารถใช้ Starter Templates เพื่อช่วยเริ่มต้นได้เร็วขึ้น ให้คลิกที่โลโก้ Starter Templates เลื่อนดูแกลเลอรี่เพื่อหาดีไซน์ โดยรวมที่คุณชอบแล้ว เมื่อคุณเปิดขึ้นมาคุณจะได้ ตัวเลือกสำหรับแต่ละหน้าเว็บ ในกรณีของฉัน ฉันชอบดีไซน์ About Us อันนี้ ดังนั้นฉันจะคลิกเพื่อเปิดมันแล้วคลิกนำเข้าเทมเพลต Import Template แค่นี้เองเทมเพลตก็ถูกโหลดเข้ามาบนหน้าเว็บแล้ว และฉันสามารถเปลี่ยนหัวข้อนี้เป็นคำว่า The Team ได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้ถ้ามีใครเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ในตอนนี้พวกเขาจะยังไม่เห็นหน้านี้ นั่นเป็นเพราะถ้าคุณดูด้านบนถัดจากชื่อหน้าจะเห็นว่ามีคำว่า The View ถ้าต้องการให้หน้านี้ออนไลน์ให้คลิก Publish ที่มุมขวาบน และที่นี่คุณจะเห็นว่าแท็ก draft ข้างชื่อหน้าเราหายไปแล้ว และตอนนี้หน้านี้ก็ออนไลน์แล้ว หากต้องการดูตัวอย่างหน้านี้บนเว็บไซต์จริงของคุณให้ไปที่มุมขวาบนแล้วคลิกไอคอนรูปตา และนี่ไงล่ะ แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง หน้านี้ยังไม่แสดงในแถบนำทางของเรา หากต้องการเพิ่มหน้านี้เข้าไปในแถบนำทางให้ไปที่มุมซ้ายบนแล้วคลิก Customize จากนั้นทางด้านซ้ายให้คลิกที่ Menus แล้วคลิกที่ Main Menu ที่นี่คุณสามารถคลิก Items แล้วเลือกหน้าที่สร้างใหม่ จากรายการจากนั้นคลิก Publish เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของคุณ ถ้าคุณไม่ชอบลำดับของรายการในเมนูคุณ ก็แค่ลากหน้าที่เพิ่มใหม่ไปวางในตำแหน่งที่ต้องการได้เลย อีกครั้งเมื่อคุณพอใจกับการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็สามารถคลิก Publish ได้เลย จากนั้นคุณก็สามารถย้อนกลับไปที่เมนูหลักได้ ตอนนี้ในขณะที่เราอยู่ที่นี่ขอผมแสดงวิธีอัปเดตส่วนหัวและส่วนท้ายของเว็บไซต์ให้ดูนะครับ เราจะเริ่มที่ส่วนหัวของเว็บไซต์ก่อน ทางด้านซ้ายจากเมนูให้คลิกที่ Header ถัดไปเราสามารถอัปเดตโลโก้ของเว็บไซต์ได้ หากต้องการเปลี่ยนโลโก้ให้คลิกปุ่ม Change Logo แล้ว เพิ่มโลโก้ใหม่จาก Media Library หรืออัปโหลดไฟล์ใหม่ แค่นี้โลโก้ก็จะถูกเพิ่มไปที่มุมซ้ายบนของเว็บไซต์แล้ว และผมสามารถเปลี่ยนขนาดโลโก้ได้ โดยปรับความกว้างของโลโก้ด้วยแถบเลื่อนตรงนี้ ต่อไปมาอัปเดตส่วนท้ายของเว็บไซต์กัน เราจะย้อนกลับไปที่เมนูหลักแล้วเลือก Footer ที่นี่คุณสามารถอัปเดตได้โดยลากองค์ประกอบต่างๆ ในตัวแก้ไขนี้ลงไปด้านล่าง เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมเผยแพร่การเปลี่ยนแปลงของคุณด้วยนะ เมื่อคุณแก้ไขการตั้งค่าเว็บไซต์เสร็จแล้ว ให้คลิก End เพื่อย้อนกลับ และนี่คือเว็บไซต์ใหม่ที่สวยงามของเรา ตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่าจะตั้งค่าเว็บไซต์ WordPress กับ Namecheap อย่างไร และรู้วิธีปรับแต่งด้วยเครื่องมือที่ใช้งานง่ายของ Elementor แล้วด้วย อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครใช้งานให้ใช้ลิงก์พิเศษของเราที่อยู่ในคำอธิบายเพื่อรับข้อเสนอที่ดีที่สุดสำหรับ Hosting Namecheap ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ